เลขออกมาเลยนะทุกคนเราจะทำหมายเลข3อัน คือนี่คือ 3อันนี้เป็นผู้รอดชีวิตมาจากเกมที่พวกเรากินพวกเขาเป็นผู้รอดชีวิตทุกคนเขารอดมาได้ยังไงอะ
คือ 1 2 3นะคะ เราอยากได้หมายเลขที่1เราอยากได้หมายเลขที่2เอ้ยหมายเลขที่1
เราอยากได้หมายเลข เราก็อยากได้หมายเลข1เนาะ
สองอันนี้ไม่มีใครอยากได้แต่เราอยากได้หมายเลขที่1อยากได้หมายเลขที่1ปวดท้องไปหมดแล้ว เราขมคอ
ขมคอเลยแต่ละคนทุกคน
โอ้ยปวดท้องไปหมดแล้วกินแต่ของเค็ม เรากินของเปรี้ยว
เปรี้ยวมาก
เดี๋ยวอีนี่ได้กินไอ้นี้ได้กินอันนี้ดิวได้กินอันนี้เราได้กินอันนี้ไปมู่ได้กินอันโน้อย่าแอบดูทำไมยังสอน
เอาหยิบเลย 3
ไปมู่
นี่เดี๋ยวพี่ได้ไม้เหล็กพิษแป๊บนึง พี่เขียนไม้เหล็ก เอาไม้เหล็กเทเป็นดวงกันไม่ว่าคนโชคดี
ก็ไม่ต้องกิน
ใครได้ไม้เหล็กซุนคือไม่ต้องกิน
ฉันอยาก
จะให้เพื่อนกินอะไรก็ได้ไม้เหล็กซุน
ตองอยาก
เฮ้ยไม้เหล็กซุนมันนิ่มอยู่เดี๋ยว
อยากไอ้รุ่งรุ่งเลยไปมู่
เอา
เดี๋ยว
เลขอะไรมาเลขอะไร
5 3ของเปรี้ยวอีกแล้ว
3
เราบอกไว้แล้วนะทุกคนเราจะได้กินน้ำปลาชัวร์
ไม่น้ำจุ่มใจชู
กินเลยอีกินไม่กิน
เรากันทุกคนโอเค ดู
ปีมูอยากให้รุ่งรุ่งเลยปีมูก็ยังเหล็กรุ่นได้เลย
มาไม่เร็วเด็กรุ่นไม่เร็ว